ชาวตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเดินหน้าต่อสู้ค่ะหลังจากที่ดินผืนสุดท้ายนั้นถูกออกเอกสารสิทธิ์ทับโดยกลุ่มทุนนะคะซึ่งก็เป็นเอกชนที่ทำนิคมอุตสาหกรรมจะนะค่ะแม้ว่าจะอยู่ในกระบวนการทางศาลนะคะแต่ว่าได้ยื่นร้องไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมดำเนินการเพื่อเป็นขั้นตอนไปสู่การเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทับที่ดินทำกินโดยเร็วค่ะ ตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งมีที่ดินทำกินอยู่ในตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะซึ่งเป็นที่ดิน ที่ที่อ้างว่าถูกบริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชนออกเอกสารสิทธิ์ทับทั้งที่ได้มา มีการทั้งที่ได้มีการคัดค้านมาตลอดค่ะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี หกสาม ซึ่งก็เชื่อว่าที่ดินที่ถูกออกเอกสารสิทธิ์ทับนั้นเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมใช้ในการก่อสร้างท่าเรือในโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต และแม้ในขณะนี้โครงการจะอยู่ระหว่างการชะลอออกไปก่อนแต่ว่าการขับเคลื่อนทวงคืนที่ดินนั้นก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องโดยชาวบ้านกลุ่มนี้ค่ะได้ร้องเรียนไปหลายหน่วยงานเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตัวจริงนะคะแม้ว่าในขณะนี้อยู่ระหว่างการฟ้องร้องขอให้ศาลเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวนายปรีชาสุขธรสวัสดิ์ตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบระบุว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษให้ความสนใจในกรณีที่เกิดขึ้นและเตรียมเดินทางเข้ามาในพื้นที่ช่วงบ่ายเพื่อสอบถามข้อมูลและตรวจสอบเอกสารหลักฐานเบื้องต้นเนื่องจากว่ามีความสนใจต่อกรณีที่เกิดขึ้นซึ่งชาวบ้านเองก็ยินดีพร้อมที่จะให้ข้อมูลเพื่อขอให้ดำเนินการทวงคืนที่ดินของบรรพบุรุษกลับคืนมาค่ะ